สวัสดีค่ะ วันนี้พิ Ladda จะพาไปเก็บลูกพลัมป่านะคะ ต้นเขาไม่สูงนะคะ พิ Ladda ยื่อมือถึงเลยค่ะ พาน้องหมาอาชีออกมาเดิน แล้วก็ถือโอกาสเก็บหมากผลไม้ด้วยค่ะหมาอาชี สวัสดีครับ จะผลไม้อะไรนั้นมาดูนะคะ อันนี้เลยค่ะ หมากพลัมนะคะ เราต้องลอดใต้เข้ามาอย่างนี้นะคะ ถึงจะเห็นผลของเขา ลูกน่ารักเลยค่ะ จะอมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวหวาน เสียงนกร้อง บรรยากาศดี ผลไม้ ป่าก็เยอะค่ะ เราจะเก็บเอาไปกิน จะเรียกว่ากรีนพลัมเล็กก็ได้นะคะ อันนี้เป็นของป่า ลูกแบบนี้มันจะอร่อยมากเลยค่ะ ลูกนี้ ลูกแบบนี้นะคะ อืม เก็บไปกินเลยนะคะ ของฟรีค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเนาะ ก็จะร่วงโรย มาอาจมาช่วยเก็บเร็ว เดี๋ยวรอให้เขาสุกนะคะ ถึงจะมาเก็บไปกินเนาะ มันยังเป็นเขียวๆอยู่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ Ladda ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาหมากผลไม้ป่ามาให้ชมกันค่ะ